สวัสดีครับ พบกับผมวิรชัยบรรเจิดธนานะครับ กับรายการ AIRCITY Channel ครับ เป็นรายการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องปรับอากาศครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องล้างแอร์ต้องเติมน้ำยาทุกครั้งจริงเหรอ แต่ก่อนจะไปพูดคุยกันครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครับ เมื่อพูดถึงน้ำยาแอร์ครับ ขออนุญาตเรียนเป็นข้อมูลให้ทราบก่อนครับว่าน้ำยาแอร์มีด้วยกันหลากหลายชนิดครับ แต่ที่นิยมใช้กันเป็นหลักนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 3 ชนิดครับ ได้แก่ 1 ครับ น้ำยา R22 เป็นที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในอดีตกับเครื่องปรับอากาศครับ แต่ได้ถูกห้ามให้ผลิตตั้งแต่ปี 2553 กับเครื่องปรับอากาศที่ผลิตใหม่นะครับ แต่ยังอนุญาตให้ใช้สำหรับการซ่อมบำรุงเครื่องปรับอากาศที่ผลิตก่อนปี 2553 เนื่องจากน้ำยาชนิดนี้ทำลายชั้นบรรยากาศ และก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับ 2 ครับ น้ำยา R410 ถูกผลิตขึ้นเพื่อทดแทนน้ำยา R22 ครับ เป็นส่วนผสมของน้ำยา 2 ชนิดด้วยกันนำมารวมกันครับ ในการซ่อมบำรุงน้ำยาชนิดนี้นะครับจำเป็นจะต้องมีตาชั่งดิจิตอลครับ เพื่อใช้ชั่งน้ำหนักในการเติมน้ำยาเข้าสู่ระบบครับ 3 ครับ น้ำยา R32 ครับ เครื่องปรับอากาศที่มีขนาดไม่เกิน 60,000 BTU ปัจจุบันครับ นิยมใช้น้ำยาชนิดนี้ครับ เนื่องจากสะดวกในการซ่อมบำรุงมากกว่าน้ำยา R410 ครับ แล้วก็ที่สำคัญไม่ทำลายชั้นบรรยากาศด้วยครับ ทีนี้เรามาพูดคุยกันถึงระบบปรับอากาศของเครื่องปรับอากาศครับ เป็นระบบปิด หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าระบบน้ำยาจะไหลวนเวียนเปลี่ยนสถานะครับ จากของเหลวกลายเป็นก๊าซนะครับ โดยที่ไม่หายไปไหน เมื่อระบบไม่มีการรั่วหรือซึมออก ก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยาเพิ่มครับ เพียงแค่ล้างทำความสะอาด คอยร้อนและคอยเย็นให้สะอาดทุก 4-6 เดือน แล้วแต่การใช้งานก็เพียงพอแล้วครับ ปริมาณน้ำยาแอร์ต้องอยู่ในระดับที่พอดีครับ ไม่มากหรือน้อยจนเกินไป ซึ่งช่างผู้ที่ทำการติดตั้งจะต้องทำการตรวจสอบตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำการติดตั้งเครื่องปรับอากาศแล้วครับ ดังนั้นถ้าท่านเรียกช่างมาล้างแอร์ที่บ้านแล้วช่างแจ้งว่าต้องเติมน้ำยาแอร์ควรสอบถามครับ ว่าสาเหตุที่ต้องเติมน้ำยาเพราะอะไร ถ้าช่างแจ้งว่ารั่ว ท่านก็ควรให้ช่างชี้จุดตำแหน่งที่รั่วบริเวณที่รั่วก่อน หลังจากนั้นค่อยทำการซ่อมรั่ว แล้วเติมน้ำยาแอร์เพิ่มเข้าไปครับ ไม่เช่นนั้นอาการแอร์มีแต่ลมก็จะกลับมาอีกครับ แต่ถ้า เครื่องปรับอากาศของท่านเย็นเป็นปกติ เพียงแค่ให้ช่างมาล้างแอร์ตามระยะเวลาที่เหมาะสมตามคู่มือนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำยาแอร์แต่อย่างใด หากท่านชอบเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับระบบปรับอากาศและก็เครื่องปรับอากาศแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ และเราพบกันใน EP ต่อไปครับ ขอบคุณครับ